ถ้ามันจะเกิด recession ขึ้นเนี่ย เราควรจะ ทำ timing ในการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงโดยเฉพาะหุ้นเนี่ยอย่างไรดี ต้นทุนของความกลัวที่ฉันจะตกรถแล้วนะอะไรแบบนี้ครับ ซึ่งต้นทุนของการตกรถเนี่ยมันคือฉันควรซื้อก่อนดีไหม หรือฉันซื้อหลังดี
อา
ดังนั้นภาพนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่าก็อาจจะทำให้คนเนี่ยที่กลัวตกรถก็ใจชื้นได้มากขึ้นนะครับ
อืม เอาละครับคุณ VR บอกว่าเมื่อกี้เนี่ย ภาพเนี้ย เป็นไฮไลท์แค่ส่วนหนึ่ง ในเรื่องของ Outlook ว่าควรจะให้น้ำหนักไปยังสินทรัพย์เสี่ยงมากเนี่ย ช่วงครึ่งแรกหรือครึ่งหลังของปีกันแน่ซึ่งอธิบายชัดแล้วแต่คุณ VR บอกว่ามันไม่ใช่ไฮไลท์ทั้งหมดนะครับมันยังมีไฮไลท์ทางด้าน Timing หรือระยะเวลาที่เราจะลงทุนด้วยตกลงมันยังไงครับคุณ VR ไฮไลท์ที่เหลืออยู่ตรงไหนครับ เคลียร์ด้วยครับ
โอเคครับ งั้นรบกวนคุณยุทธนาไปสไลด์หน้า10เลยแล้วกันครับ
อ่ะมาแล้วครับ
โอเค ไฮไลท์ที่เหลือตรงนี้นะครับ อันนี้เนี่ยทางทีมงาน SCBAM เรานะครับ ก็ ไปดูมาแหละ จริงๆเราพอมี pain point นะครับของ นักลงทุนอยู่ค่อนข้างมากนะครับ ว่าจริงๆรอบนี้ถ้ามันจะเกิด recession ขึ้นเนี่ย ต้องบอกเลยนะครับว่ามันอาจจะเป็น recession ที่เรา คาดว่ามันจะเกิดขึ้นได้ก่อนพอสมควร นะครับ ดังนั้นเราก็คงจะมาตั้งคำถามแหละว่าเฮ้ยถ้ามันจะเกิด recession ขึ้นเนี่ย เราควรจะ ทำ timing ในการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงโดยเฉพาะหุ้นเนี่ยอย่างไรดีนะครับ
อืม
ในรอบนี้เนี่ยทางทีมก็เลยไปดูต้นทุนนะครับ ที่บนหัวกระดาษเนี่ยจะเขียนว่า cost of FOMO นะครับ หรือว่าต้นทุนของ
อาจารย์ VR ครับ
ครับ
อะไรคือ FOMO ครับอาจารย์ VR
<laughs> โอเคครับ FOMO เนี่ยมันย่อมาจาก fear of missing out ครับ มันแปลว่า ความกลัวที่จะตกรถนั่นเองครับผมแปลง่ายๆ
อืม
ต้นทุนของความกลัวที่ฉันจะตกรถแล้วนะอะไรแบบนี้ครับ ซึ่งต้นทุนของการตกรถเนี่ยมันคือฉันควรซื้อก่อนดีไหม หรือฉันซื้อหลังดี
อา
นะครับ
เออ
ชาร์ตตรงนี้บอกได้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ ผมเล่าเร็วๆแล้วกันนะครับ คือบนซ้ายเนี่ยเป็น
ครับ
MSCI World All Country นะครับ ก็คือหุ้นทั่วโลกนะครับ บนขวาเนี่ยเป็น
อืม
S&P 500 นะครับ ล่างซ้ายเป็น NASDAQ นะครับ หรือว่าหุ้นกลุ่มเทคในอเมริกานะครับ แล้วก็ล่างขวา
อืม
CSI 300 หรือว่า
จีน
หุ้น A share ในจีนนะครับ ทุกอันเนี่ยบอกเป็นเสียงเดียวกันหมดเลยนะครับ ว่าต้นทุนของการตกรถเนี่ย สูงมากนะครับถ้าท่านซื้อก่อนที่ตลาดจะ bottom นะครับ
อืมคุณ VR ครับนิดหนึ่งนะ
อันเนี้ยผมแปลมาให้ละ
นิดหนึ่งนะไอ้เราเนี่ยยังเข้าใจว่า เปิดก่อนได้เปรียบเริ่มต้นเร็วกว่านะมีชัยไปกว่าครึ่ง คุณ VR กำลังจะบอกว่าอาจไม่ใช่ก็ได้ใช่ไหมเริ่มต้นดีลงทุนก่อนอาจจะจุกก็ได้อาจจะไม่ดีกว่าลงทุนทีหลังก็ได้อย่างนั้นหรือเปล่าครับคุณ VR
ใช่เลยครับถูกต้องเลยครับ
อ๋อ
คืออันเนี้ยไม่ได้บอกว่าลงทุนก่อนแล้วจะขาดทุนนะครับ แต่แค่บอกว่าถ้ารอลงทุนทีหลังเนี่ย กำไรอาจจะได้เยอะกว่า
อื
นะครับชาร์ตพวกนี้บอกอะไรนะครับผมขอเล่าสั้นๆแล้วกันนะครับชาร์ตพวกนี้
ม
เราวัดกัน2อย่างนะครับคือถ้าเราไปลงทุนในตลาดหุ้นเหล่านี้ นะครับก่อนที่มันจะถึง bottom คือจุดต่ำที่สุดของรอบเลยส่วนมากก็คือมักจะเกิดในช่วงที่เจอ recession นี่แหละ คือถ้าเราไปลงทุนก่อน3เดือนนะครับ แล้วก็เทียบกับการลงทุนหลังก็คือผ่านจุดต่ำสุดไปละ3เดือนก็คือมันเด้งขึ้นมาแล้วล่ะ
อืม
แล้วถือไปอีก6เดือนปีหนึ่ง2ปีอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ จะเห็นได้ว่าผลตอบแทนนะครับของการเข้าไปลงทุนหลังจากผ่านจุด bottom ไปแล้วอ่ะ3เดือนเนี่ย ถ้าดูในรอบสักปีหนึ่งแล้วกันในทุกๆตลาดเลยเนี่ย มันจะสูงกว่า จั่วไพ่ก่อนนะครับประมาณสัก 7-14% ด้วยกัน นะครับ
อืม
แปลว่าอะไรแปลว่าเฮ้ยวันนี้ถ้ายังไม่ bottom เนี่ยฉันลงไปก่อน3เดือนนะครับแล้วมันถึง bottom แล้วฉันถือไปเนี่ยผลตอบแทนไม่ค่อยดีนะครับ
อืม
แต่ในขณะที่ว่าเฮ้ยถ้าฉันรอให้มันผ่าน bottom ไปละ สัญญาณต่างๆ firm มากขึ้นมีความมั่นใจมากขึ้นเนี่ย ผลตอบแทนมักจะดีกว่า นะสัก 7-14% ด้วยกัน ซึ่งนี้แปลว่าอะไรแปลว่าคุณตกรถได้นะ คุณสามารถตกรถได้
อืม
เราไม่มีใครเป็นหมอดูอยู่ละสามารถรู้ได้ว่าวันไหนเนี่ย ดาวจะเรียงตัวกันแล้วหุ้นเนี่ยจะทำจุดต่ำสุดต้องซื้อวันนั้นเลยเราไม่ทราบใช่ไหมครับฉะนั้นเราต้องใช้สถิติเนี่ยเข้ามาช่วยนี่แหละครับ
อืม ครับจารย์ VR ครับในการมองว่า
ซึ่งขออีกนิดนึง ครับ
เชิญครับเชิญ
โอเคซึ่งอันเนี้ยผมอาจจะทางทีมงานอาจจะทำมาในระยะ3เดือนใช่ไหมคนอาจจะสงสัยว่าระยะอื่นเป็นไปด้วยไหมเราก็ทำระยะอื่นมาด้วยนะครับอย่างเช่นเดือนหนึ่งเป็นต้นนะครับทำให้มันแคบลงเข้ามา เดือนหนึ่งเนี่ยก็ให้สัญญาณที่คล้ายๆกันนะครับว่าโอเคถ้าเราซื้อก่อน bottom หรือหลัง bottom เดือนหนึ่งเนี่ย ก็มักจะมี ผลตอบแทนนะครับที่มากกว่าสำหรับการซื้อทีหลัง นะครับ ดังนั้นภาพนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่าก็อาจจะทำให้คนเนี่ยที่กลัวตกรถก็ใจชื้นได้มากขึ้นนะครับ
อืม ครับจารย์ VR ครับ มันบอกยากไหมว่าตรงไหนเป็นจุดที่ bottom หรือว่าจุดต่ำสุดที่มันผ่านพ้นไปแล้วเนี่ยจริงๆตรงเนี้ย ดูยากไหมครับอาจารย์ VR
จริงๆต้องบอกว่ายากนะครับคุณยุทธนา
อืม
<laughs> ต้องบอกเลยว่ายากถึงแม้ว่า หลายๆครั้งนะครับเราจะเห็นเฮ้ยหุ้นลงมาค่อนข้างเร็วค่อนข้างแรงละ
อา
แล้วก็เด้งขึ้นไปละแบบนี้เป็นต้นนะครับซึ่งแม้ว่าเราเห็นอย่างเงี้ยเราก็ไม่มั่นใจใช่ไหมครับว่ามันจะเกิด
อา
กลับมา test low เก่าหรือเปล่าหรือว่าจะหลุด low เก่าหรือเปล่า ใช่ไหมครับ
ครับ
ซึ่งการจะบอกว่าเมื่อไหร่เป็น bottom ได้เนี่ยส่วนมากเอาจริงไม่ใช่ส่วนมากแหละมันต้องบอกว่าทุกครั้งเลยการจะบอกว่าเมื่อไหร่เป็น bottom ได้เนี่ยมันคือต้องผ่าน bottom ไปแล้วเท่านั้นแหละ
อืม
เพราะว่ามันต้องไม่มีอะไรที่ต่ำกว่านั้นใช่ไหมครับ
ครับ
ถึงบอกได้ว่าโอเครอบนี้ต่ำที่สุดวันนี้ที่ราคาเท่านี้อย่างเงี้ยนะครับ
ครับ ครับ
ดังนั้นจริงๆแล้วการบอก
เอา
bottom เนี่ยค่อนข้างบอกเลยว่ายากมาก ดังนั้นโอเคเราก็อยากจะพยายามหา bottom นะถึงแม้ว่าผมจะบอกว่ามันยากก็ตามเราก็พยายามหาอยู่เสมอว่า bottom เนี่ยมันจะเกิดเมื่อไหร่ซึ่งในรอบนี้เนี่ยเราก็คิดว่าก็น่าจะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งปีแรกของปีหน้าเนี่ยแหละเพราะว่าท้ายที่สุดละมันก็น่าจะมีเหตุการณ์หลายๆอย่างเนี่ยที่ประจวบเหมาะพร้อมกันนะครับไม่ว่าจะเป็น inflation ที่อาจจะยังสูงอยู่เฟดที่อาจจะยังพยายามขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเพื่อสู้กับ inflation อยู่แล้วก็เศรษฐกิจเนี่ยน่าจะเห็น GDP ติดลบ year on year บ้างนะครับดังนั้นไอเนี่ย
อืม
น่าจะเป็นตัวที่เรา น่าจะ guesstimate ละกัน สามารถคาดการณ์คาดเดาเนี่ยได้มากที่สุดว่าถ้า timing จะเกิดช่วงไหนเนี่ยก็คือครึ่งแรกของปีหน้านะครับ
อืม ครับครับ และนี่คือโปรพิเศษจาก Money Plus Special นะครับ หลักสูตร Money Plus Online โปรพิเศษส่งท้ายปี 65 ครับ Merry Christmas and Happy New Year 2023 นะครับ จับคู่ 2 หลักสูตรครับนะครับ ได้รับส่วนลดทันที 40% เลือกได้เลย Money Plus Online ตั้งแต่หลักสูตรที่ 1 ถึงหลักสูตรที่ 11 นะครับ ชอบหลักสูตรไหน ชอบหลักสูตรไหนก็เลือกได้เลยนะครับ นะได้ส่วนลดไปเลยทันที 40% นะครับ 40% สนใจเชิญนะครับ สแกน QR Code หน้าจอ หรือว่า Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวสนใจก็เชิญได้เลยนะครับ และโปรสุดคุ้มครับ นึกอะไรไม่ออกโปร 16 ครับ อันนี้แนะนำเลยนะครับ คุ้มจริงๆสำหรับสายเทคนิค 3 เล่มนี้ต้องมีไว้ อยู่ในห้องเทรดของเรานะครับ Candlestick Charting อันนี้เล่มใหม่ล่าสุด 1,290 Chart Pattern อันนี้เป็นฉบับ ปรับปรุงใหม่ 1,200 บาท และ Elliott Wave Trading อันนี้ก็ใหม่ก่อนหน้านี้เช่นเดียวกัน 990 บาท ราคาเต็ม 3 เล่ม 3,480 เหลือเพียง 3,130 ส่งฟรีและได้รับของที่ระลึกเป็นกระเป๋าผ้านะสุดเท่เลยจากสำนักพิมพ์ Think Beyond 3 ชิ้นนะครับสนใจเชิญนะครับ สแกน QR Code หน้าจอ หรือทักเรามาทาง LINE ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับสนใจก็นะเชิญได้เลยนะครับ